ต้อง เกลือครับ หนึ่งช้อนชา ผงนัวครับครึ่งช้อนชา น้ำส้มสายชูครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ลงกระทะครับ น้ำเปล่าเล็กน้อย ตั้งไฟกลางนะครับค่อยๆเจียวให้น้ำมันงวดลงนะครับแล้วก็น้ำมันก็จะออกมาเองโดยที่ไม่กระเด็นใส่เรานะครับ น้ำเริ่มงวดแล้วนะครับหมูก็เริ่มใสแล้วนะครับ เจียวไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวน้ำมันก็จะออกครับ นี่ครับพอได้ประมาณนี้ก็ พอแล้วครับก็น่าจะ ปิดเตาแล้วครับแค่นี้ครับ ปิดฝาปล่อยให้เย็นครับ ปล่อยให้เย็นสนิทเลยนะครับให้แช่น้ำมันไว้นะครับ